ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ในช่อง Tad Bozo Real chanel กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เราจะมาทำประวัติ TK กันนะครับ ซึ่งเพื่อไม่ให้ทำการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า แต่ก่อนหน้านั้นฝากกดไลค์กดติดตามด้วย TK นะครับ สูง 170 แม่งสูง 170 แทบทุกตัวเลย อายุราวๆ21 ปีนะครับ ก็เท่ากับตัวละครทาร์ตกับอาร์มนะครับ เพราะมันเกิดวันเดียวกัน เพศชายนะครับ status เนี่ยยังมีชีวิตรอดอยู่ TK นะครับ ที่เขียนว่า TK เหตุผลว่าเขียนชื่อเพื่อนไม่เป็น เพื่อนเนี่ยชื่อว่าแทกิวนะครับ มาดูลักษณะเด่นของ TK กันดีกว่า ลักษณะเด่นของ TK ก็คือเสื้อเขาเนี่ยมันจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นสีฟ้าตรงไหล่ข้างขวาของ TK อยู่ตลอดเวลา ต่อไปนะฮะ ก็คือพลังของ TK พลังแรกนะฮะ ก็คือสามารถแยกร่างโคลนได้ ซึ่งร่างโคลนเนี่ยจะดูได้ง่ายว่ามันเป็นร่างโคลนหรือไม่ก็คือเลือดเนี่ยสีมันจะแตกต่าง ก็คือบางตัวสีม่วงบางตัวสีเหลืองนะครับ และพลังที่สองคือพลังหนวดปลาหมึกไม่รู้เอามาทำอะไร รู้สึกว่าไม่ได้ช่วยอะไรเลย แต่ก็ช่วยอะไว้แทงคนประมาณนั้น แล้วก็เหวี่ยงคน คือเป็นพลังที่ง่อยมาก แต่ TK ฉลาดนะครับ พลังที่ 3 ก็คือ โล่ของ TK ซึ่งโล่ของ TK เนี่ย TK จะเปิดประตูไปโลกเรนโบว์ประมาณนั้นนะครับ
領域展開。
ซึ่งว่างเปล่า แต่ในโลกนั้นอะ TK จะทำอะไรก็ได้นะครับ อย่างเช่นเสกหนวดปลาหมึกรอบๆตัว ซึ่งมันก็ง่อยเหมือนเดิม แต่ไม่เหมือนกลางอาณาเขตอะไรงั้น คือจะเปิดประตูที่พื้นนะครับ แล้วก็ลากคนไปได้ พลัง TK แม่งง่อยมาทุกอันเลย ยกเว้นพลังแรกเนี่ย ผมว่ามันน่าจะดีที่สุด เพราะว่าถ้าตี TK ไปโดนมันก็ Immortal อยู่ดีอะต่อไปเป็น backstory ของ TK นะครับ
Backstory ของ TK นะครับ ก็อย่างที่รู้กันว่า TK นั้นเกิดในครอบครัวของ BH ซึ่งตอน TK อายุ 10 ขวบ BH ก็ไล่ให้ TK ออกไปจากเมือง เพราะว่า TK นั้นไม่มีพลังเหมือนคนอื่นๆในครอบครัว ซึ่งระหว่าง TK กำลังเดินทางอยู่นั้น TK ได้ไปเจอแว่นตาอันหนึ่งและ TK ได้หยิบมันมาใส่และ TK ก็โดนครอบงำโดยแว่นตานั้นและ TK นั้นสัญญากับตัวเองว่าจะทำลายเมืองของ BH ให้หมดเลย
ต่อไปเป็นลักษณะนิสัยของ TK นะครับ ลักษณะนิสัยของ TK เนี่ย เห็นแก่ส่วนรวมก็ใจดีนะครับ ซึ่งฝ่ายของ TK เนี่ยคือฝ่ายตัวร้ายนะครับ
TK ได้แรงบันดาลใจมาจากเฟรชแซนนะครับ
และเสื้อของ TK นั้นพิเศษนิดหน่อย ตรงที่สีเสื้อเนี่ยจะเปลี่ยนตามอารมณ์ของ TK นะครับ ซึ่งสีเสื้อเยอะเกินจนผมแยกไม่ออกว่าแต่ละสีเป็นอารมณ์อะไรบ้าง และ TK เกือบเป็นลูกรักผม พอ TK มันขู่ชิบหาย ก่อนปิดคลิปเนี่ยคุณไอริสก็จะพูดอะไรสักหน่อยนะครับ
สวัสดีครับ ผมคีโตะนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็ชื่อว่า iris ผมนะครับเป็นยูทูบเบอร์ชื่อช่อง Soundbreaker CH ซึ่งคำว่า CH ก็ย่อมาจาก Channel แหละ ผมนะครับเป็นคนทำคลิปพวกประวัติอะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าเป็นการสอนแอนิเมชันซึ่งผมก็ได้ลงอยู่ 2 คลิปนะก็คือคลิปการขยับปากแล้วก็คลิปการกระพริบตาของตัวละครนะครับ และผมนะครับกะว่าจะทำซีรีส์ในเร็วๆนี้นะครับ ไม่เกินปีนี้แน่นอนครับพวกคุณจะได้ดูแน่นอนครับ และผมนะคะยินดีที่ได้ร่วมงานกับคุณทานะครับ ถ้าคุณทาต้องการให้อะไรให้ผมช่วยผมก็จะช่วยอยู่เสมอแหละครับ เอาเป็นว่าผมแนะนำตัวแค่นี้แหละครับบ๊ายบายเด้อ
ก็คลิปน่าจะมีแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ